สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob คันนี้เป็นรถปี 2021 นะคะลูกค้า คันนี้จะได้เครื่องยนต์ที่เป็น 114 CUBIC 1868 CC สำหรับเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 8,000 กับ 94 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้นะคะลูกค้าสเปคของตัวรถค่ะ สเปค MLY นะคะสำหรับรถปี 21 นะคะ รหัสของเขาจะเปลี่ยนเป็น FXBBS นะคะ ก็คือจะได้เครื่องยนต์ที่เป็น Milwaukee X 114 CUBIC โดยปกติ Street Bob จะเป็นเครื่อง 107 นะคะ แต่พอปี 21 จะได้เป็น 114 แล้วค่ะ 1,868 cc ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ ด้านข้างถังน้ำมันค่ะจะเป็นสีส้มนะคะแล้วก็จะเป็นหมายเลข 1 ดาว 7 ดวงแบบนี้เลยค่ะ ของแต่งนะคะท่อ 2 ออก 1 ค่ะ กรอง ARLEN NESS นะคะ ชุดโม่ง Club Style ค่ะลูกค้า ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ ไฟเลี้ยวหน้า LED เช่นเดียวกันค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HART LUCK Made in USA ตุ๊กตาเป็นของ Pazoma ค่ะ บวกกับแฮนด์สูงรวมกัน 12 นิ้วค่ะ เบาะตอนเดียวยาว Le Pera นะคะ แล้วก็พักเท้าคนขับค่ะ เป็น Club Style นะคะ แคชบาร์ค่ะ แคชบาร์ทางหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ เป็นแคชบาร์ T-bar Club Style เช่นเดียวกันค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็นลวดลายเดียวกันเลยนะคะ เป็นลวดลายของปี 21 นะคะ เป็นสีที่ขายดีของปี 2021 เลยค่ะ รถปี 21 แท้เลขเกียร์ T21 นะคะ คันเกียร์ Club Style เช่นเดียวกันนะคะ ฝาเดอร์บี้ 114 เดิมๆ จากโรงงานค่ะ รถสวยเลยนะคะคันนี้สภาพกริบเลยค่ะ ปุ่มประกับสวยงามนะคะ น็อตเนียนๆค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกเนียนๆเลยนะคะลูกค้า กระจกเป็น HD นะคะ จะมีโลโก้ HD ทั้ง 2 ด้านเลยแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ Street Bob สีดำส้มคันนี้สามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยค่ะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ